อี พี สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง คำวินิจฉัย ของคณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ระหว่างศาล คำวินิจฉัยที่ ห้าสิบสี่ ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นาย เจริญวิทย์ ผู้ฟ้องคดี ดาบตำรวจ ฤทธิลงกับพวกรวมเจ็ดคน ผู้ถูกฟ้องคดี เรื่อง เขตอำนาจศาลเกี่ยวกับ พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง และวิธีพิจารณาคดีปกครอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตราเก้า วรรคหนึ่ง อนุสาม ระหว่าง ศาลปกครอง นครศรีธรรมราช ศาลจังหวัด ปากพนัง ศาลปกครองนครศรีธรรมราชโดย สำนักงานศาลปกครอง ส่งเรื่องให้คณะกรรมการวินิจฉัยชี้ขาดอำนาจหน้าที่ ระหว่างศาล วินิจฉัยชี้ขาดตามพระราชบัญญัติ ว่าด้วยการวินิจฉัยชี้ขาด อำนาจหน้าที่ระหว่างศาล พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตราสิบวรรคหนึ่ง อนุสาม ซึ่งเป็นกรณีคู่ความ ฝ่ายที่ถูกฟ้อง โต้แย้งเขตอำนาจศาล ที่รับฟ้องคดี และศาลที่ส่งความเห็น และศาลที่รับความเห็นมีความเห็นแตกต่างกัน ในเรื่องเขต อำนาจศาลในคดีนั้น ข้อเท็จจริงในคดี เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นายเจริญวิทย์ พินิจ พุทธพงศ์ผู้ฟ้องคดี ยื่นฟ้อง ดาบตำรวจ ฤทธิลง ออสป่อนพันธ์ ที่หนึ่ง นายหมู ออสป่อนพันธ์ที่สอง นางอำนวย เหมทานนท์ที่สาม พันตำรวจเอกนฤทธิ์สุนทรโรจน์ที่สี่ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ห้า ร้อยตำรวจโทธนนันท์ทองจันทร์ที่หก พันตำรวจโทพีรพงษ์ ยอดสุรังที่เจ็ด สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่แปด ผู้ถูกฟ้องคดี ต่อ ศาลปกครองนครศรีธรรมราชเป็นคดีหมายเลขดำที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ความว่า ผู้ฟ้องคดีรับราชการครูตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านศรีสมบูรณ์ อำเภอปากพนัง ผู้ฟ้องคดีมีหนังสือที่หนึ่ง ถึงสองทับ สองพันห้าสิบเอ็ด ลงวันที่หนึ่งและยี่สิบหกกุมภาพันธ์ สองพันห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ร้องทุกข์ต่อ ผู้ถูกฟ้องคดีที่สี่ ขอให้ส่งเจ้าที่ตำรวจมาดูแล ความปลอดภัยให้ผู้ฟ้องคดีเนื่องจาก ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งถึงที่สาม ได้ร่วมกัน จ้างวาน ยุยงให้บุคคลอื่น มาทำร้ายร่างกาย เพื่อให้ผู้ฟ้องคดีตายโดยหวัง จะรับ บำเหน็จบำนาญของผู้ฟ้องคดี แต่ผู้ฟ้องคดี ก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือ ผู้ฟ้องคดีจึงมีหนังสือที่ สามถึงหก ทับ สองพันห้าสิบเอ็ด ลงวันที่สิบสองมีนาคม สองพันห้าสิบเอ็ด วันที่สิบเอ็ด และยี่สิบสี่เมษายน สองพันห้าสิบเอ็ด และวันที่ เก้าพฤษภาคม สองพันห้าสิบเอ็ด ร้องทุกข์ต่อ ผู้ถูกฟ้องคดีที่ห้า เพื่อขอความช่วยเหลืออีกทางหนึ่ง แต่ ก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือเช่นกัน ในระหว่างนั้น เมื่อวันที่สิบแปดเมษายน สองพันห้าสิบเอ็ด ผู้ถูกฟ้องคดีที่หก ได้รับหมายเรียก ให้ผู้ฟ้องคดีไปพบและแจ้งข้อหาว่า ผู้ฟ้องคดีปลอม แปลงเอกสาร เนื่องจาก คณะกรรมการ ประเมินผลการปฏิบัติงาน เพื่อเลื่อนวิทยาฐานะของ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นครศรีธรรมราช เขตสาม ได้ร้องทุกข์กล่าวหาว่า ผู้ฟ้องคดีปลอมแปลงดัดแปลง หรือแก้ไขเอกสารที่ใช้ในการประเมิน ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการ ผู้ฟ้องคดีเห็นว่าการที่ ผู้ถูกฟ้องคดีที่หกแจ้งข้อหาดังกล่าวกับผู้ฟ้องคดีเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดย มิชอบ และ เป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดี เพราะคณะกรรมการประเมินมิได้เป็นผู้เสียหาย ที่จะมีสิทธิฟ้องคดี และเอกสารที่คณะกรรมการประเมิน นำมากล่าวหาผู้ฟ้องคดี ก็เป็นเอกสารปฏิบัติงานภายในโรงเรียนที่ คณะกรรมการประเมิน ขโมยมา และนอกจาก ผู้ถูกฟ้องคดีที่หก จะได้แจ้งข้อหาว่า ผู้ฟ้องคดีปลอมแปลงเอกสารแล้ว ผู้ถูกฟ้องคดีที่เจ็ดยังได้มีหมายเรียก ลงวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ให้ผู้ฟ้องคดีไปมอบตัวในคดีอาญา ที่ หนึ่งสี่เจ็ด วงเล็บสอเสือทับห้าสิบเอ็ดด้วยอ้างว่า ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งได้ร้องทุกข์กล่าวหาผู้ฟ้อง คดีหมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณาด้วยเอกสาร โดยการนำสำเนาเอกสารที่มีข้อความว่า ผู้ถูกฟ้องคดีที่สอง ไปมีความสัมพันธ์ กับภรรยาผู้ฟ้องคดีจนมีบุตร ด้วยกัน ออกเผยแพร่ให้ผู้อื่นรับทราบ ผู้ฟ้องคดีเห็นว่าการที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่เจ็ดแจ้งข้อหาดังกล่าวต่อ ผู้ฟ้องคดี เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และเป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดี เพราะเอกสารหลักฐานที่ ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งอ้างว่า ผู้ฟ้องคดีนำมาเผยแพร่ ให้ผู้อื่นทราบนั้น เป็นเอกสารประกอบหนังสือลงที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่ผู้ฟ้องคดีมีถึง ผู้ถูกฟ้องคดีที่สี่ จะต้องเก็บเป็นความลับ การกระทำของ ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งเจ็ด เป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดี ทำให้ผู้ฟ้องคดีได้รับความเสียหาย ขอให้ผู้ถูกฟ้องคดีทั้งเจ็ดร่วมกัน ชดใช้ค่าเสียหายให้แก่ผู้ฟ้องคดีเป็นเงิน สี่แสน บาท ศาลปกครอง นครศรีธรรมราชมีคำสั่ง ไม่รับคำฟ้องไว้พิจารณาเนื่องจาก ข้อกล่าวหาของผู้ฟ้องคดีดังกล่าวเป็นการกล่าวหาว่า ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งถึงที่ศาล กระทำละเมิดที่ที่เกิดจากการกระทำผิดกฎหมายในทางอาญา และ กล่าวหาว่า ผู้ถูกฟ้องคดีที่หกกับที่เจ็ดซึ่งเป็น ผู้ใต้บังคับบัญชาของ ผู้ถูกฟ้องคดีที่สี่และที่ห้ากระทำละเมิด ที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ซึ่ง การกระทำละเมิด ที่เกิดจากเหตุดังกล่าว มิใช่ เป็นการกระทำละเมิด ที่เกิดจากการใช้อำนาจทางปกครอง หรือ การดำเนินกิจการทางปกครองตามกฎหมายหรือจากกฎ หรือ คำสั่งอื่น หรือจากการละเลยต่อหน้าที่ ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติหรือปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวล่าช้าเกินสมควรแต่อย่างใด ผู้ฟ้องคดีอุทธรณ์ ศาลปกครองสูงสุด มีคำสั่งไม่รับคำฟ้องของผู้ฟ้องคดีสำหรับผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งถึงที่สามโดยเห็นว่า ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งถึงที่สามมิใช่ เจ้าหน้าที่ของรัฐ แต่เป็นคดีละเมิดที่เกิดจากการกระทำผิดกฎหมายอาญา ไม่อยู่ในอำนาจของศาลปกครอง และ คำฟ้อง ของผู้ฟ้องคดีสำหรับผู้ถูกฟ้องคดีที่สี่และที่ห้าโดยเห็นว่า เหตุแห่งการฟ้องคดีได้หมดสิ้นไปแล้ว และมีคำสั่ง ให้รับฟ้องของผู้ฟ้องคดีสำหรับผู้ถูกฟ้อง คดีที่หกและที่เจ็ดโดยเห็นว่าการกระทำของผู้ถูกฟ้องคดีที่หกและที่เจ็ดเป็นการ ใช้อำนาจตำรวจในการ รักษาความสงบเรียบร้อย ซึ่งเป็นอำนาจปกครองทั่วไป อันเป็นอำนาจ ดั้งเดิม แม้อำนาจดังกล่าวจะถูก นำมาบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาโดยเฉพาะ ก็ ไม่ได้ทำให้การใช้อำนาจดังกล่าวเป็นอำนาจอื่น การใช้อำนาจดังกล่าวยังคงเป็นการ ใช้อำนาจปกครอง อยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้น การใช้อำนาจดังกล่าว เมื่อถูกอ้างว่าเป็นการใช้อำนาจโดย ไม่ชอบ กระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดี การกระทำละเมิดดังกล่าว ก็ย่อมเป็นการกระทำละเมิดทางปกครอง ดังนั้น หากข้อเท็จจริงเป็นดัง ที่ผู้ฟ้องคดีกล่าวอ้าง การกระทำละเมิด จากการแจ้งข้อกล่าวหา ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ของผู้ถูกฟ้องคดีที่หกและที่เจ็ดนั้น ย่อมถือเป็นการใช้อำนาจทางปกครอง กระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดี จึงเป็นคดีพิพาท เกี่ยวกับการกระทำละเมิดของเจ้าหน้าที่ของรัฐอันเกิดจากการใช้อำนาจทางปกครอง ซึ่งอยู่ในอำนาจของศาลปกครองที่จะพิจารณาพิพากษา ตามมาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุสาม แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง และวิธีพิจารณาคดีปกครองพ.ศ. สองร้อยสี่สิบสอง และให้ศาลปกครองนครศรีธรรมราชมีคำสั่ง เรียกสำนักงานตำรวจแห่งชาติในฐานะหน่วยงานทางปกครอง ของผู้ถูกฟ้องคดีที่หกและที่เจ็ด เข้ามาเป็น ผู้ถูกฟ้องคดีร่วม ในคดีนี้ด้วย ศาลปกครองนครศรีธรรมราชเรียก สำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้ามาในคดี ในฐานะผู้ร้องสอด โดยเรียกว่า ผู้ถูกฟ้องคดีที่แปด และให้ทำคำให้การ ซึ่ง ผู้ถูกฟ้องคดีที่แปดทำคำร้องโต้แย้งเขตอำนาจศาลว่า เป็นการดำเนินการในฐานะพนักงานสอบสวน ตามที่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญากำหนด อำนาจหน้าที่ไว้เป็นการเฉพาะ เป็นการปฏิบัติหน้าที่ในกระบวนการยุติธรรมทางอาญา ไม่เป็นคดีพิพาทตามมาตราเก้า แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง คดีนี้จึงอยู่ ในอำนาจ พิจารณาพิพากษาของศาลยุติธรรม ศาลปกครองนครศรีธรรมราชพิจารณาแล้วเห็นว่า เมื่อคดีนี้ ผู้ฟ้องคดีฟ้องว่า ผู้ถูกฟ้องคดีที่หกและที่เจ็ดแจ้งข้อกล่าวหาผู้ฟ้องคดีโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย กรณีกล่าวหาว่า ผู้ฟ้องคดีปลอมแปลงเอกสารและหมิ่นประมาทผู้อื่น ด้วยการโฆษณาด้วยเอกสารโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย การกระทำดังกล่าวของ ผู้ถูกฟ้องคดีที่หกและที่เจ็ด เป็นการใช้อำนาจตำรวจในการรักษาความสงบเรียบร้อย ซึ่งเป็นอำนาจปกครองทั่วไป อันเป็นอำนาจดั้งเดิม แม้อำนาจดังกล่าวจะถูกนำมาบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาโดยเฉพาะ ก็ไม่ทำให้การใช้อำนาจดังกล่าวเป็นอำนาจอื่น การใช้อำนาจดังกล่าวยังคงเป็นอำนาจปกครองอยู่นั่นเองเพราะฉะนั้น การใช้อำนาจดังกล่าว เมื่อถูกอ้างว่าเป็นการใช้ โดยไม่ชอบ กระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดี การกระทำละเมิดดังกล่าว ก็ย่อมเป็นการกระทำละเมิดทางปกครอง ดังนั้น หากข้อเท็จจริงเป็นดังที่ผู้ฟ้องคดีกล่าวอ้าง การกระทำละเมิดจากการแจ้งข้อหา ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาของผู้ถูกฟ้องคดีที่หกและที่เจ็ดนั้นย่อมเป็นการใช้อำนาจทางปกครอง กระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดี คดีนี้จึงเป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิดของเจ้าที่ของรัฐอันเกิดจากการใช้อำนาจตามกฎหมาย ตาม มาตราเก้าวรรคหนึ่งอนุสาม แห่ง พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง และวิธีพิจารณาคดีปกครอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นคดีปกครอง ที่อยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลปกครอง ศาลจังหวัด ปากพนัง พิจารณาและเห็นว่า คดีนี้ศาลปกครองสูงสุด ได้มีคำสั่งไม่รับฟ้องคดี สำหรับ ผู้ถูกฟ้อง คดีที่หนึ่งถึงที่ห้าไปแล้ว ส่วนที่ผู้ฟ้องคดี ฟ้องว่า ผู้ถูกฟ้องคดีที่หกซึ่งเป็นพนักงานสอบสวน ได้มีหมายเรียก และแจ้งข้อหาว่า ผู้ฟ้องคดีปลอมแปลงเอกสาร โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายและเรียกค่าเสียหาย และผู้ฟ้องคดีฟ้องว่า ผู้ถูกฟ้องคดีที่เจ็ดซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนได้มีหมายเรียกและแจ้งข้อหาว่า ผู้ฟ้องคดีหมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณา โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย และเรียกค่าเสียหาย เห็นว่าการที่ ผู้ถูกฟ้องคดีที่หกและที่เจ็ดซึ่งเป็นพนักงานสอบสวน ได้มีหมายเรียกและแจ้งข้อหาว่า ผู้ฟ้องคดีซึ่งเป็น ผู้ต้องหากระทำความผิดอาญานั้นถือได้ว่าเป็นการดำเนินการตามขั้นตอนการสอบสวนในคดีอาญาของพนักงานสอบสวน เพื่อนำไปสู่การฟ้องคดี และลงโทษ ผู้กระทำความผิดคดีอาญา ตามที่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาลักษณะสอง การสอบสวน หมวดหนึ่ง การสอบสวนสามัญ มาตราหนึ่งร้อยสามสิบสี่ กำหนดให้ อำนาจพนักงานสอบสวน ไว้เป็นการเฉพาะโดยตรง มิใช่การรักษาความสงบเรียบร้อยอันเป็นอำนาจปกครองทั่วไปของตำรวจ อีกทั้งไม่เข้าหลักเกณฑ์ตามมาตราเก้า แห่ง พระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง และวิธีพิจารณาคดีปกครองพอศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ดังนั้น เมื่อเกิดข้อพิพาท หรือความเสียหายขึ้น จึงต้องอยู่ในอำนาจการควบคุมตรวจสอบของศาลยุติธรรมว่าการแจ้งข้อหาอันเป็นขั้นตอนการสอบสวนคดีอาญาของพนักงานสอบสวนดังกล่าว ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ และผู้ฟ้องคดีเสียหายเพียงใด ข้อพิพาทในคดีนี้จึง ไม่ใช่คดีปกครอง คดีนี้จึงอยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลยุติธรรม คำวินิจฉัย ปัญหาที่ต้องพิจารณา คดีนี้ อยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลยุติธรรม หรือศาลปกครอง คณะกรรมการ พิจารณาแล้วเห็นว่า คดีนี้ผู้ฟ้องคดีอ้างว่า ได้มีหนังสือร้องทุกข์ต่อ ผู้ถูกฟ้องคดีที่สี่ ขอให้ส่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูแลความปลอดภัยให้ผู้ฟ้องคดีเนื่องจาก ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งถึงที่สาม ได้ร่วมกันจ้างวาน ยุยงให้บุคคลอื่นมาทำร้ายร่างกาย ให้ถึงแก่ความตายโดยหวังจะรับบำเหน็จบำนาญของผู้ฟ้องคดี แต่ก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือ จึงมีหนังสือร้องทุกข์ต่อผู้ถูกฟ้องคดีที่ห้าเพื่อขอความช่วยเหลืออีกทางหนึ่งแต่ ก็ไม่ได้รับการช่วยเหลือเช่นกันในระหว่างนั้น ผู้ถูกฟ้องคดีที่หก ได้มีหมายเรียกให้ ผู้ฟ้องคดีไปพบและแจ้งข้อหาว่า ผู้ฟ้องคดีปลอมแปลงเอกสาร ตามที่คณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน เพื่อเลื่อนวิทยาฐานะของ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานครศรีธรรมราชเขตสามได้ร้องทุกข์ไว้ ทั้งที่ คณะกรรมการประเมิน มิได้เป็นผู้เสียหาย และเอกสาร ที่นำมากล่าวหาก็เป็นเอกสารปฏิบัติงานภายในโรงเรียน ที่คณะกรรมการประเมินขโมยมา การแจ้งข้อหาของผู้ถูกฟ้องคดีที่หกจึงเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และเป็นการกระทำละเมิดต่อ ผู้ฟ้องคดี นอกจากนั้น ผู้ถูกฟ้องคดีที่เจ็ด ยังได้มีหมายเรียกให้ ผู้ฟ้องคดี ไปมอบตัว ในคดีอาญา ที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งได้ร้องทุกข์กล่าวหา ผู้ฟ้องคดีหมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณาด้วยเอกสารโดย การนำสำเนาเอกสารที่มีข้อความว่า ผู้ถูกฟ้องคดีที่สอง ไปมีความสัมพันธ์กับภรรยาผู้ฟ้องคดีจนมีบุตรด้วยกันออกเผยแพร่ให้ผู้อื่นรับทราบ ทั้งที่เป็นเอกสารประกอบที่ ผู้ฟ้องคดีมีถึง ผู้ถูกฟ้องคดีที่สี่ จะต้องเก็บเป็นความลับ การแจ้งข้อหาของผู้ถูกฟ้องคดีที่เจ็ดจึงเป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ และเป็นการกระทำละเมิดต่อผู้ฟ้องคดีเช่นกัน จึงฟ้องเรียกค่าเสียหายจากผู้ถูกฟ้องคดีทั้งเจ็ด ศาลปกครอง นครศรีธรรมราชมีคำสั่งไม่รับคำฟ้องไว้พิจารณาเนื่องจาก เป็นการกล่าวหาว่า ผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่งถึงที่สาม กระทำละเมิดที่เกิดจากการกระทำผิดกฎหมายในทางอาญา และกล่าวหาว่า ผู้ถูกฟ้องคดีที่หกกับที่เจ็ดซึ่งเป็น ผู้ใต้บังคับบัญชาของผู้ถูกฟ้องคดี ที่สี่และที่ห้า กระทำละเมิด ซึ่งเกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ไม่ถือเป็นคดีปกครอง แต่ ผู้ฟ้องคดีอุทธรณ์ ศาลปกครองสูงสุดมีคำสั่ง ไม่รับฟ้องคดีสำหรับจำเลยที่หนึ่งถึงที่ห้า และมีคำสั่งให้รับฟ้อง ผู้ถูกกล่าวหาที่หกและที่เจ็ดโดยเห็นว่าการกระทำของผู้ถูกฟ้องคดีที่หกและที่เจ็ด เป็นการใช้อำนาจตำรวจในการรักษาความสงบเรียบร้อย ซึ่งเป็น อำนาจปกครองทั่วไป อันเป็นอำนาจดั้งเดิม แม้จะถูกนำมาบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาโดยเฉพาะก็ตาม และให้ศาลปกครอง นครศรีธรรมราชมีคำสั่งเรียกสำนักงานตำรวจแห่งชาติในฐานะหน่วยงานทางปกครองของ ผู้ถูกฟ้องคดีที่หกและที่เจ็ด เข้ามาในคดีด้วยเห็นว่าการที่ ผู้ถูกฟ้องคดีที่หกในฐานะพนักงานสอบสวน ได้มีหมายเรียกให้ผู้ฟ้องคดีไปพบและแจ้งข้อหาว่า ผู้ฟ้องคดีปลอมแปลงเอกสารตามที่มีผู้ร้องทุกข์ และผู้ถูกฟ้องคดีที่เจ็ดในฐานะพนักงานสอบสวน ได้มีหมายเรียกให้ผู้ฟ้องคดีไปมอบตัว ในคดีอาญาที่ ผู้ถูกกล่าวหาที่หนึ่ง ได้ร้องทุกข์กล่าวหาผู้ฟ้องคดีหมิ่นประมาทผู้อื่นด้วยการโฆษณาด้วยเอกสารนั้น เป็นการดำเนินการตามขั้นตอนการสอบสวนในคดีอาญาของพนักงานสอบสวน เพื่อนำไปสู่การฟ้องคดี และลงโทษ ผู้กระทำความผิด คดีอาญา ตามที่ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญากำหนดให้อำนาจ พนักงานสอบสวน ไว้เป็นการเฉพาะโดยตรง อันเป็นการใช้อำนาจตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มิใช่ เป็นการใช้อำนาจทางปกครองแต่อย่างใด ดังนั้น ข้อพิพาทในคดีนี้จึง มิใช่เป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิด อันเกิดมาจากการใช้อำนาจทางปกครอง ตามมาตราเก้า วรรคหนึ่ง อนุสาม แห่งพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แต่เป็นคดีพิพาทเกี่ยวกับการกระทำละเมิด ของเจ้าหน้าที่อันเนื่องมาจากการใช้อำนาจในกระบวนการยุติธรรมทางอาญา อยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษาของศาลยุติธรรม จึงวินิจฉัยชี้ขาดว่า คดีระหว่างนายเจริญวิทย์พินิจ พุทธพงศ์ผู้ฟ้องคดี ร้อยตำรวจโทธนนันท์ทองจันทร์ที่หก พันตำรวจโทพีรพงศ์ยอดสุรางที่เจ็ด สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่แปดผู้ถูกฟ้องคดี อยู่ในอำนาจพิจารณาพิพากษา ของศาลยุติธรรม